สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทุกคนทำภูเขานะคะที่มี ต้นไม้อยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เอมเซตตัวของ Artboard นะคะที่ สองพัน คูณ สองพัน นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็คือ ตัว Pathfider นะคะ ถ้าใครหาตัว Pathfider ไม่เจอนะคะ ให้ไปที่ Windows ค่ะ แล้วก็ไปติ๊กตรง Pathfider นะคะ ก็จะมี Pathfider ปรากฏตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่อง Pathfider ก่อนนะคะ Pathfider ที่เอ็มใช้ประจำเนี่ยจะมีอยู่แค่ สาม ไอคอนนี้เท่านั้นนะคะ Pathfider อันแรกนะคะ เอาไว้รวม Element นะคะ ก็คือถ้าเรากดไปแล้วเนี่ย Element ที่มันมีอยู่ สอง อันที่ทับกันอย่างนี้นะคะ ก็จะรวมเป็นอันเดียวกัน แบบนี้นะคะ ส่วนอันที่สองนะคะ เอาไว้ตัด Element ที่ อยู่ด้านบนสุดนะคะ จะตัดอันล่างนะคะ จะเห็นว่าวงกลมสีฟ้านะคะ จะทับตัวสีชมพูอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วพอเรากรุ๊ปทั้ง เอ่อ พอเราลากเมาส์นะคะ ให้มันครอบทั้งหมดแล้วเนี่ย เอ่อ เราก็กด Pathfider อันที่สองนะคะ มันจะตัดให้ จะตัดอันล่างนะคะ ส่วนอันที่สามเนี่ย มันจะเป็นการรวม Element ที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือ เอ่อ เราจะเห็น วงกลมที่ทับกันนะคะ ก็จะเป็นซีกที่เหมือนใบไม้อยู่ตรงนี้เนาะ พอเรากด Element อันที่สามนะคะ อ่า ก็จะได้เป็น Element ที่อยู่ตรงกลาง พื้นที่ที่อยู่ตรงกลางของ Element นะคะ โอเค น่าจะพอเข้าใจกันแล้ว เสร็จทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ อ่า ภูเขานะคะ ที่มีต้นไม้อยู่ด้านหลังโดยใช้ Pathfider พวก Element ที่เอ็มหามานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ Element ที่เอ็มซื้อเป็นลายเส้นนะคะ ก็อาจจะซื้อที่ Freepik ก็ได้นะคะ Canva ก็ได้แล้วแต่ใครจะถนัดนะคะ จัดให้ขยายใหญ่พอดีกับ Artboard ค่ะ แล้วก็เอาต้นไม้นะคะ วางลงไป ขยับให้ต้นไม้พอดีนะคะ โอเค เสร็จแล้ว เอ็มจะกด Ultimate นะคะ แล้วก็ลากภูเขาออกมาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว กลับไปที่ภูเขาอันเดิมนะคะ ที่ถูกทับอยู่นะ เอ็มขอเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เอ๊ะ สีแดงดีกว่า เพื่อจะได้เห็นนะคะว่า Element ภูเขานะคะ อยู่ด้านใต้ อยู่ข้างใต้ของตัว ต้นไม้นะคะ เราจะผลัก element ที่เป็นภูเขาขึ้นมานะคะ ให้คลิกขวาค่ะ ไปที่ arrange นะคะ แล้วก็ไปที่ bring to front นะคะ อ่า เพื่อผลักให้ตัวของภูเขานะคะ ดันขึ้นมาให้อยู่ข้างบนสุดค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะได้เห็นว่า เออ ขยับยัง ขยับต้นไม้ให้มันพอดีกับตัวภูเขาแบบที่เราต้องการนะคะ โอเค เมื่อขยับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ต้นไม้ทั้งสองต้นนะคะ ต้นไม้ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ไปที่ Pathfider ค่ะ คลิกไอคอนอันแรกนะคะ เพื่อรวมให้มันเป็น element เดียวกันค่ะ แล้วกด Control เลขแปดที่คีย์บอร์ดนะคะ คลิกขวาลองตรวจสอบดูค่ะ จะเป็น Relate Compound Part นะคะ เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นแผ่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่กด Control เลขแปดนะคะ Element ยังคงกลายเป็นคนละชิ้นกันอยู่นะคะ มันจะมีปัญหาตอนที่เราตัดไฟล์ของต้นไม้ออกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองทำอีกแบบให้ดู ต้นไม้ที่เรากด Control เลขแปดนะคะ เพื่อให้กลายเป็น Relate Comp เอ้ย กลายเป็น Compound Part นะคะ ส่วนอันนี้ไม่ได้เป็น Compound Part ก็จะสามารถยังคงสามารถ Ungroup ออกจากกันได้ค่ะ เวลาถ้าสมมุติว่าเราใช้อันที่เป็นต้นไม้เป็น Compound Part นะคะ แล้วใช้ภูเขานะคะ เดี๋ยวนะ ภูเขา ภูเขาก็ต้องกด Control เลขแปดเพื่อให้เป็น Compound Part นะคะ ไปที่ Pathfider ก่อนนะคะ คลิกอันแรกกด Compound Part ปึ๊บ Control เลขแปดปึ๊บ Compound Part นะคะ มันก็จะเป็น Element ชิ้นเดียวกันนะคะ เราจะกดคลิกที่ตัวของภูเขานะคะ แล้วก็คลิกที่ตัวของต้นไม้ค่ะ แล้วไปที่ Pathfider คลิกอันที่สองนะคะ เพื่อตัด Element ออกค่ะ อ่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นเชฟอย่างนี้ให้เรานะคะ จะเห็นว่าจะมี Element Element มันจะกลายเป็นลายที่ภูเขาถูกซ้อนทับข้างบนนะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้าตัวของ Element ที่เราไม่ได้ทำ Compound Part ไว้นะคะ ตัวที่เราไม่ได้ทำ compound compound path ไว้นะคะ เวลากดแล้วก็กดที่ Pathfider อันที่สองเพื่อตัดนะคะ มันจะขึ้นแค่ฝั่งเดียว ซึ่งมันจะไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ไฟล์นี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเช็คให้กด Compound Path เพื่อให้มันเป็นแผ่นเดียวทุกครั้งนะคะ ตัว Compound Path เนี่ยช่วงแรกอาจจะ งงๆในการใช้นะคะ ต้องฝึกฝนใช้บ่อยๆค่ะ ก็จะถนัดขึ้นเอง ทีนี้เรามาจัดการไฟล์กันค่ะ เราจินตนาการนะคะว่าเดี๋ยวเราจะให้ภูเขานะคะ ไปทับ ไปทับกับตัวของ Element ที่เราตัดไว้นะคะ โอเค โดยที่สีดำๆเนี่ยค่ะ ส่วนเกินที่อยู่ภายในของภูเขานะคะ เราจะเอาออกนะคะ ให้กดตัว A ที่คีย์บอร์ดนะคะ เมาส์เราจะกลายเป็นคอนโซลเมาส์เราจะกลายเป็นลูกศรสีขาวนะคะ หรือว่ามากดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ลูกศรสีขาว ตัวลูกศรสีขาวกับสีดำมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ตัวลูกศรสีดำนะคะ จะเอาไว้เลือก element ทั้งหมดแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะเคลื่อนย้ายทั้งหมดได้ แต่ตัวตัวลูกศรสีขาวเนี่ยค่ะ เขาจะมีความสามารถพิเศษของเขาคือเขาสามารถเลือกเป็น point ได้ค่ะ เลือกเป็น point เป็นจุดของ vector ได้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะดึง point นั้นลงมาให้ผิดรูปได้นะคะ หรือว่าเราจะเลือกลบแค่เฉพาะบางส่วนที่เราต้องการออกได้ค่ะ เอ็มก็จะไล่ลบนะคะ อันที่เอ็มไม่ใช้ออก แบบนี้นะคะ กด คอนโทรล Y ที่คีย์บอร์ดนะคะ เราจะเห็นเพื่อที่จะได้เห็นตัวของ outline ทั้งหมดนะคะว่ามีอะไรเป็นส่วนเกินไหม หรือว่ามีอันไหนที่แบบเราตัดไม่เรียบร้อยไหมนะคะ อันนี้ถือว่าตัดเรียบร้อยแล้ว กด คอนโทรล Y อีกรอบค่ะ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เสร็จทีนี้กลับไปที่ภูเขาค่ะ กด กดที่ภูเขานะคะ แล้วกดชิปแล้วลากลงค่ะ โอเค เราจะให้ตัวภูเขานะคะ เหลื่อมขึ้นไปทับกับตัวของอป่านะคะ ตัวของเขาเรียกว่าต้นไม้นิดนึงนะคะ โอเค กด Ctrl Y ค่ะ ดูว่า outline มันทับกันพอดีไหม อันนี้ถือว่าทับกันโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เรากลับมาใช้ลูกศรสีดำนะคะ เลือกทั้งหมด แล้วไปที่ Pathfider นะคะ เลือกไอคอนอันแรกเพื่อเราจะ จะทำทั้งหมดให้เป็นสีดำเหมือนกันนะคะ โอเค เป็นแบบนี้ ขอเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ภูเขาแล้วก็ต้นไม้แล้วนะคะ จะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยยังคงมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะ เอมจะเติมพื้นดินลงไปนะคะ เพื่อทำเป็น niche hiking นะคะ ก็คือคนเดินป่านะคะ ซึ่งเป็น activity ที่ช่วงของ คิว วัน นะคะ น่าจะ น่าจะเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ก็คือให้ทุกคนเตรียมนะคะ ตัวที่จะเป็นพื้นดินนะคะไว้ แล้วก็ลากเข้ามาเลยค่ะ ปรับไซส์ ปรับขนาดนะคะ เวลาขยายนะคะ กด Shift และกด แล้วเอาลูกศรนะคะ ไปที่ตัวของ Element นะ มันจะเป็นลูกศรขึ้นสองด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเขาค่ะ โอเค แล้วก็เราจะเอาตัวคนที่เป็น hiking นะคะ หรือว่านักเดินป่าเนี่ย เข้ามาใส่ไว้ตรงกลาง โอเค สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เอ็มได้ element ป่ามาแล้ว เสร็จทีนี้เอ็มรู้สึกว่าพอเวลาเราขยายอะค่ะ มันค่อนข้างใหญ่และละเกะละกะเนาะ เอ็มอยากได้แค่ส่วนอันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ตัดแยกออกจากกันค่ะ เอ็มก็ดึงออกมาก่อนนะคะ ดึงออกมาจาก artboard ก่อน แล้วก็ทีนี้เอ็มจะใช้ตัว Element ทั้งสองแผ่นเนี้ยนะคะ ตัดออกจากกัน คลิกที่ Element นะคะ กดที่ Ultimate นะคะ แล้วก็ดึง Element ลงมานะคะ เป็นการ Copy แล้วก็กดที่ Element ด้านล่างนะคะ เอาขึ้นไปทาบค่ะ อาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ จะได้เห็นชัดว่า โอเค Element เนี่ยมัน มันตัดตรงไหนได้บ้างนะคะ เอ็มจะก๊อปอันเก่าไว้ด้วย กด Animate นะคะ แล้วก็กดอันสีดำ แล้วก็กด Shift ลากขึ้นข้างบนค่ะ โอเค เอ็มลากลูกศรสีดำนะคะ ครอบทั้งหมดนะ แล้วก็ไปที่ Pathfider อันที่สองนะคะ เพื่อตัด ชึบ โอเค เอ็มก็จะได้ตัว Element ประมาณนี้นะคะ เอ็มกด A ที่คีย์บอร์ดนะคะ เพื่อให้เป็นลูกศรสีขาว และครอบนะคะ ครอบเอาลูกศรสีขาวครอบในส่วนที่เอ็มไม่ต้องการออกนะคะ โอเค น่าจะพอได้แล้วค่ะ อืม จัดได้อยู่นะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บตรงนี้กัน โอเค ทีนี้มันจะเห็นว่ามันเหลือตัวของ ตัวของที่เอมต้องการตัดแต่งมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอมจะกด A ที่คีย์บอร์ดนะคะ หรือว่าทำให้มันเป็นลูกศรสีขาว แล้วก็มา delete ในส่วนที่ไม่ต้องการออกนะคะ กดลากแล้วก็ครอบทั้งหมดที่คีย์บอร์ดนะคะ ที่ตรงไหนที่ไม่ต้องการนะ ตัดออกไปนะคะ เสร็จทีนี้ไปที่ตัวสัญลักษณ์ Pen Tools นะคะ หรือว่ากดตัว P ที่คีย์บอร์ดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอ็มตัดอีกนิดนึง delete ออก โอเค ทีนี้เราจะตัดแต่งนะคะ ไปที่ตัว P นะคะ จะเห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นเอียงๆนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเรา ถ้าเราไม่ได้ไปที่ point ที่มันสามารถที่จะต่อกันได้นะคะ ตัวของ pen เนี่ยก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นดอกจันนะคะ เสร็จทีนี้พอเราไปที่จุดที่มันสามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะ มันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะคะ กดที่ point ตัวนั้นค่ะหนึ่งที แล้วก็ลากให้ไปที่ point ที่จบนะคะ เพื่อปิด element นะคะ ก็จะเป็น จะเห็นว่าสัญลักษณ์กลายเป็นสี เป็นวงกลมนะคะ กดอีกรอบนึงค่ะ ให้จุด point ทั้งสองจุดเชื่อมกัน โอเคค่ะ ทีนี้เราเอามาวางทับนะคะ ได้แหละ เอมจะลาก เอ่อ element ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ จากฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ กด Alternate Alternate บนคีย์บอร์ดนะคะ คลิกและลากนะคะ อย่าลืมกด Shift ด้วยนะคะ ให้มันตรงกัน ทีนี้เอ็มอยากได้ตัวต้นสนอันเล็กนะคะ เข้าไปอยู่ด้านในของตัวคนนะคะ เอ็มก็จะกดที่ Element นะคะ ไปที่ Reflect to กดหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็กดที่ กดตรงไหนก็ได้นะคะ คลิกซ้ายและกด Shift และเลื่อนไปทางซ้ายค่ะ ให้ภาพกลับด้านได้นะคะ เสร็จทีนี้เราก็จะมาจัดวางค่ะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย สวยงาม ลองจัดดูนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือผลงานที่เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกด subscribe นะคะ ติดตามเอมได้นะคะ แล้วก็เอมจะมีเทคนิคดีๆนะคะ มาสอนทุกคนอีกเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ